สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ว่างๆนะฮะเลย มาถ่ายคลิปนะครับ ให้ พี่น้องชาวปลากัดนะครับ ที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักไรแดงนะครับ ผมก็เลย ได้โอกาสนะครับ ถ่ายคลิปไรแดงนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับ ซึ่งไรแดงผมจะแยก ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแยกเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเลี้ยงไรแดงด้วยน้ำเขียวนะฮะส่วนแบบที่ 2 คือ เลี้ยงไรแดงด้วย กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เลี้ยงด้วยน้ำใสนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของไรแดงเนี่ยของเลี้ยงด้วยน้ำเขียวนะครับ จะเป็นตัวสีเทาออกใสๆนะครับ ตัวเล็กๆนะฮะแต่ถ้าเลี้ยงด้วยน้ำกากน้ำตาลนะครับ บวกยีสต์เนี่ยตัวจะใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวจะออกเป็นสีแดงๆนะครับ ฝั่งขวามือนะฮะ ซึ่งไรแดงนะครับ ถ้าปลากัดสวยงามเราได้กินนะครับ ซึ่งเขาจะได้โปรตีนเต็มที่นะครับอยู่ที่ 35% นะครับ ซึ่งเป็นโปรตีน ชั้นยอดเลยนะฮะ ซึ่งดีกว่าอาหารเม็ดนะครับ เนาะ ก็ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ไรแดงน้ำเขียวกับไรแดง เลี้ยงด้วยกากน้ำตาลและยีสต์เนี่ย นะครับ มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ซึ่งผมได้ตัก ไรแดงทั้งสองประเภทนี้มาใช้นะครับ ไรแดงที่เรานำมาเลี้ยง ในน้ำเขียวนะครับ เป็นไรแดงมาโคนะครับ เป็นไรแดงมาโคที่ ใช้เลี้ยงใน น้ำใสนะครับ หรือส่วนผสมที่เป็นพวกกากน้ำตาลกับ ยีสต์เหมือนกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าสารอาหารที่เขากินเนี่ย ทำให้ ตัวของเขาออกมาเป็นคนละแบบกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเลี้ยงด้วยน้ำเขียวนะฮะตัวเขาจะออกเป็นสีขุ่นๆออกน้ำตาลนะฮะแต่ ดูด้วยสายตาเปล่าจะออกใสๆนะฮะ ซึ่ง ส่วนมากแล้วนะครับ การเลี้ยงด้วยน้ำเขียวเนี่ย ปริมาณที่การแตกตัวของไรแดงมาโคจะดีกว่าเลี้ยงด้วยน้ำใสนะครับ เนาะ ซึ่ง นี่ผมซูมให้ดูนะฮะผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวไรแดงนะครับ สีนะครับของไรแดงที่เลี้ยงด้วยน้ำเขียว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การขยายตัวนะครับ อันนี้ผมเอามา โชว์ในโหลให้ดูนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะฮะประมาณนี้นะครับ สำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยรู้นะครับว่า ไรแดงเป็นยังไงนะครับ ไรแดงธรรมชาติเป็นยังไง ลักษณะไรแดงธรรมชาติก็จะตัวเล็กกว่านี้นะครับ เนาะ ทีนี้ ภาพต่อไปนี้นะครับ เป็นภาพที่เป็นไรแดงเลี้ยงด้วยกากน้ำตาล กับยีสต์นะครับเนาะเป็นมีสองตัวที่เป็นส่วนผสมกันนะครับ ซึ่งลักษณะการเลี้ยงแบบนี้นะครับ เป็นเลี้ยงแบบน้ำใส นะครับ วัตถุดิบในการนำมาใช้เนี่ย ค่าใช้จ่ายจะ ถูกกว่าทำน้ำเขียวนะครับ เพราะว่าทำน้ำเขียวมันจะมีทั้ง ปุ๋ยนะครับ ทั้งสารอาหารต่างๆ แต่กากน้ำตาล แต่เลี้ยงด้วยน้ำใสจะมีแค่กากน้ำตาลกับยีสต์เท่านั้นนะฮะตัวของไรแดงนะครับ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เนาะแล้วตัวจะโตนะครับ เนาะข้อแตกต่าง การแตกตัว นะครับ เท่าเหมือนกันนะครับ แต่จำนวน นะครับจำนวนการแตกตัวที่ดีที่สุดไม่สู้น้ำเขียวนะฮะ เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการ เลี้ยงด้วยกากน้ำตาลกับเลี้ยงด้วยหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในคลิปต่อๆไปแล้วกัน คลิปนี้ผมเอา ไรแดงที่เลี้ยงกับ กากน้ำตาลและเลี้ยงกับน้ำเขียวมาให้ชมนะฮะ